สบายดีเนาะ มื้อนี้กะสิพาลูกหลานไปหาก้านแมงขนูนเนาะ ตามเคยเนาะ ไปหาเลาะตามท่งไฮ่ท่งนานี่แหละเนาะ พอสิได้กินเนาะ ไปเบิ่งไปชมกันได้เลยเนาะ ว่าจะหลายบ่คือน้อยเท่าใดแมงขนูนเนาะ ไกลเติบแล้วแต่ต้นแมงขนูนแต่เฮือนกะ พากันย่างเนาะ ผู้หนึ่งถือแยง ผู้หนึ่งถือกระถังพู้นแหละ แมงขนูนหลาย เอาเนาะ มื้อนี้กะมาฮอดกกแมงขนูนเรียบร้อยแล้ว มาฮอดต้นขามเรียบร้อยแล้วเนาะ เฮามาเบิ่งเนาะว่ามันจะหลายเท่าใดเนาะ อ๋อ ปูแยง สิได้ปูแยงเอาแมงขนูนเนาะ ปูน หาเยื่องแถวต้นขามอ่อน
แม่มาช่วยนี่
ปูแยงนะสิพาดให้เก็บนี่
ปูบ่ได้ บุญนะครับ บ่ได้มีคน
เตรียมสิเอาแมงขนูนเนาะ โดยการปูแยง แม่นแมงขนูนเนาะ มึงแน่กำลังลงเนาะ พาดได้กันกำลังลงพู้น ปูน พากันฮุบเอาแซวๆ พู้น โอ้ นี่แม่นพากันญาดเอาแมงขนูนเนาะ มาก็ได้น้ำมุ้งสี่ห้าโตนี่แหละ
เอานบมือสบายดีป้าลุงได้แม่
ญาดแมงขนูนอยู่นี่ อ๋อ โต
ป้า บ่ไหม้ว่าได้นี่นะ
อ๋อ โต
ของอีฉันน้อยเดียวนะ มึงนี่ ไปมา
หัวหุ่มพึกๆ พู้น
นางใหม่ได้หลายกว่าหมู่
อ๋อ ผู้ เพิ่นเพิ่นกระทังแหละแต่ละคนเนาะ มาเบิ่งสองไอ้น้องนี่บาดนี่ เฮ้ย สองไอ้น้องนี่ ว้าย สองคนเก็บอันนี้
สองคนเก็บได้
อันนี้คนเดียวเก็บอันนี้เบิ่งแน่นี่ เครื่องคู่เครื่องกระทังเลย
อันนี้คนเดียวคือกันนี่ สองทางนี่
ไวดีนี่นะ มงบ่ฮุบเอาทั้งนี้
เบิ่งเบิ่งสิต่อยให้
เอาเด้อ พากันเก็บเอาเด้อนี่ แมงจีนูนนี่ ไผเก็บไวได้ไว ไผเก็บซ้าได้น้อย ไผเก็บไวได้หลาย ปูนของน้องใหม่ หลานใหม่ ผู้นี้ได้นี่ ผู้นี้แหละผู้เก็บแมงขนูนเก่งๆ นะ เบิ่งแน่หัวลาวก็บ่ธรรมดา มีแต่ใบมะขาม
มีทั้งแมงขนูน
ปูน ลาวทั้งยิ้มพร้อมนะ ได้หลายเด้ ยิ้มเป้ยเป้ยได้ ลาวได้ขนูนหลาย เออ ปูน ถ้านั่งลาวก็นั่งเอาเป็นพอกเลยล่ะเฮ็ด
บ่ได้ธรรมดานะ
เออ ลาวฮุบเอาผู้ใดคุลาวผู้แมงขนูนลาว
โอ้ย
มาเบิ่งเนาะ เอาอีกรอบเนาะ อ๋อ สมันหลายกันนะกระโดดแท้ เบิ่งแน่หมอน้อยๆ นี่นะ แมงขนูนหุ้มลาวนะ ลาวจนบ่จักความเก็บ
หลานเจมี่
โอ้ อ้าว โอ้ น้องนางกันหลาย หลายโยมกันบึ้มๆ เข้าอันนี้ อ๋อ โต แมงขนูนก็ใช่ว่าแมงขนูน ผู้หมอน้อยๆ นั่นนะ เก่งแท้นี่หมอน้อยๆ นี่ ลูกชายลอย เก็บแมงขนูน บ่จักมันหยุมผู้สาวกก
มาอย่างนี้ของโตได้เหรอ
ผู้ไวก็ไว ผู้ซ่าก็ซ่าได้เก็บแมงขนูนนี่ โอ้
เอาญาติกัน
ต้นที่สองเนาะ ผ่านไปต้นที่หนึ่งแล้วก็มาต้นที่สองต่อเนาะ ว้า ต้นนี้ก็พอแล้วเนาะ ต้นนี้ก็เนาะ
เพิ่นคือซ่าใช่ป่ะบัดนี้
โอ้ย ว้า โต
โอ้ย
ผู้ยบยบ ไผเก็บหลายได้หลาย ไผไวได้ไว ผู้อันหมอน้อยๆ เสื้อเขียวนะ เก็บสีไวๆ แน่เด้อ เบิ่งลงใส่คู่คนอื่นเด้อ
แม่งเก็บไว้
โอ้ย
เก็บให้เอฟซีเบิ่ง
ผู้นี่ก็คือกันนี่ หุ่นบ่ธรรมดา น้ำหนักประมาณ 62 โลนี่ก็นั่งเก็บเลยเนาะ เอเป็ดอยู่นี่
นางเอกเป็ด
มีญาติมามี่
ก็ใช่ว่ามีเห็นสิตีงหลายแล้ว
อ้าว
เก็บตัว
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง แป๊บนึง เตรียมท่านั่งก่อน นั่งย่อ
เพิ่นก็สิทำการฟาดแห้งๆ แล้วเนาะ
เอาแห้งๆ นะ เอาแรงๆ
ญาติกันเด้อ เบิ่งคู่ล้มได้ จังหน่อยลักลงลักจับใส่ของกันเด้อ
เอา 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 บิดเอา โดย กำลังเตรียมตัว พี่มี่นั่งย่อค่ะ มี่นั่งต้องใส่ท่าไม่ตาย จะได้
สอง
เอาเลย
สาม ไป อย่าเอาของกันไป
ว้าโต โอ้ย วุ่น
จิมมี่เก็บนี่
ผู้กอบเอากะกอบ ผู้ฮุบเอากะฮุบเนาะ
นี่ตัวก็อยู่
โอ้ย
ไปมันไม่นี่
มืดใช่ปะ
โอ้ย อุตส่าห์อยู่ผู้เดียวกัน
ผู้ว่าไงนางผู้หลายแท้นี่ อ๋อโต
เก็บไปแล้ว เรามีไพ่เลย
เอาไว้ไพ่ตัวนะ
สิได้พากันเมือน่ะเนาะ ย่ำย้ายซ้ายสวยเมือแล้วมื้อนี้เนาะ มาเบิ่งเนาะว่าแต่ละคนได้เท่าใดเนาะ อันนี้ของนางสุภพรกับท้าวคณิตสอนนี่กะได้หลายเติบแล้วนี่เนาะ อันนี้กะน้องสาวใหม่ หลานสาวใหม่นี่กะป๊อเคิ่งคุเนาะ อันนี้กะหลานสาวนาง ป๊อคนเดียว อันนี้น้องสุภพรกับท้าวคณิตสอน ป้า เป็นจั่งใด ม่วนบ่
ม่วน
คักบ่ บ่คักอยู่ เมื่อยบ่ เมื่อบ่บัดนี้ พอแล้วบ่
พอแล้ว
พอแล้ว ให้